จะให้ลุงฝากนะครับ ให้กำลังใจ ชาวสวนมะม่วงหน่อย อยากให้ลุงฝากนะครับผม
ชาวสวนมะม่วงน่ะ บางคนจะเพิ่งไปท้อท้อได้แต่อย่าไปถอย เพราะอะไรที่เราทำให้ประสบความสำเร็จ เพราะเรายังไม่ออกไปดูเขาคนอื่นเขา
ครับผม
ไปดูเขาแล้วอ่ะ ไม่ใช่ดูสองเจ้าสามเจ้าบอกเขาบอกว่าดี เราก็ว่าดี แต่ไม่ใช่ เราต้องดูหลากหลายว่าอันไหนดี
อืม
อันไหนไม่ดี แล้วเราเก็บข้อมูลส่วนดีเอามารวมกัน
อื
เอามาอยู่ที่เรานั่นถึงจะประสบความสำเร็จ
ม ครับผม เป็นบรรยากาศสวนของลุงลือนะครับผม เคยมาหลายปีแล้ว <laughs> อันนี้โรงเรือนที่เราดูกันเมื่อกี้ครับ เป็นสวนมะม่วงอายุประมาณฝั่งนี้กี่ปีนะ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่สิบปีเนี่ย
สี่สิบปีครับผมนี่มะม่วงสวนมะม่วงสี่สิบปีครับ
เนี่ยม่วงสี่สิบปี
ประสบการณ์ลุง
เนี่ย
ลุงบอกว่าก็เคยประกวด สวนเขาเรียกสวนอะไรนะ สวนตัวอย่าง
ก็ประกวด พืชผล ระดับประเทศ
เกษตรเนาะ
อ่า
อาชีพเกษตรอ่าชาวทำสวนทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ เกษตรทุกอย่าง ปีนั้นจะมาแข่งกันเลยว่า ใครให้ผลผลิตได้มากกว่าใคร
มะม่วงหรือทุกอย่างเลย
แล้ว มะม่วงลองกองทุเรียน
อ๋อคือทุกทุกทุกพืชเลย
ทุกพืช ว่า
ลุงลือประกวดปีไหนนะ จำได้ไหมนานละ
สี่ห้ามั้งปีสี่ห้าที่ได้ที่สองของประเทศ
สี่ห้านะ อืมที่สองของประเทศไทยนะ <laughs> เคยขอความรู้แกหลายเที่ยวแล้วแกไม่ไม่พร้อมไม่ค่อยอยากบอก
แต่ถ้าเขียวเสวยเนี่ยห้าปีซ้อนได้ที่หนึ่งฝาดตลาด
ไหนเขียวเนี่ย
ที่อ่างทองมาอ่า
เนี่ย อันนี้เขียว
เขียวเสวย
อ่ะตอนนี้กี่ปี
สี่สิบ
โอ้มะม่วงสี่สิบปีครับผม นี่ตอนนั้นเราตัด คุมทำสาวไว้เนาะ
ใช่ทำสาวตลอดเนี่ย
อันนี้เราก็ปล่อยแล้ว
ด้านนี้สี่สิบทั้งหมด
นี่เขียวเสวยสี่สิบปีครับผมยังให้ผลผลิตอยู่
เอ้า
ตอนนี้มีกี่โล
ต้นนี้สองร้อยกว่านะ
สองร้อยกว่าโล
ปีนี้สองร้อยกว่านะต้นเนี้ย
อืม ต้องราดสารไหม
ลาดดิ
ก็ราดเหมือนกัน
ต้นนี้ลาดเท่าไหร่รู้ไหม สี่กิโล
สี่กิโล
ต้นนี้ต้องลาดสี่กิโล
ใช้สารตัวแพคโคสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเนี่ยสี่กิโลต้นเนี้ย
สี่กิโล
เพราะมะม่วงต้นนี้ที่ลาดมากเพราะอะไรเพราะมันปลูกเม็ด
อืม อื
มันมีรากแก้ว
ม
ถ้าโลสองโลไม่ต้องไป
อืม
สะกิดเลยเอาไม่อยู่
อันนี้อันนี้ก็เป็น
ใช่ ถ้าเราลาดมากแล้ว
ปลูกพร้อมกันป่ะ
ใช่ถ้าลาดมากแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่
อันนี้เขียวป่ะ ฝั่งนี้เป็นเขียว
ถ้าอันโน้นน้ำ
อืม
นี่น้ำสี่ห้าต้น
แล้วก็มีร่องที่ลุงขุดใหม่แล้วตรงนู้นนะขุดใหม่อันกี่ปีละ
ใช่ หกปี
หกปีเนาะปลูกมะม่วง
น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง อ่า มะมะม่วงราคามันมันลงอย่างเงี้ยลุงมี มีเอ่อคำแนะนำมีอะไรให้กับชาวสวนที่ทำมะม่วงอยู่ไหม
มัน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 แล้วแต่ถ้าถ้าถ้าจะให้ดีอ่ะมันต้องทำให้พร้อมกันให้ออกก่อนอกฤดูถ้าออกนอกฤดูไงก็สามสิบขึ้น
อ๋อถ้าสามยี่สิบสามสิบอะไรเนี่ยอยู่ได้
อันโน้นอ่ะเที่ยวที่แล้วมันออกนอกฤดูเราก็ได้สี่สิบห้าสิบ แต่ถ้ามันมาออกตรง ฤดูเขาอะ
ฤดูปีของเขาเนี่ย
หน้าปีใช่ไหม
ที่ผ่านมาเนี่ย
เราก็ยอมเราก็ต้องยอมก็ต้องทำใจ
อืม คือหาเทคนิควิธีไงก็ได้ให้มันออกนอกฤดู
ใช่ ไอ้เขียวเสวยเราปีนี้ที่มันออกช้าเพราะอะไรห้าปีซ้อนเราออกสองปีละสองเที่ยวสามเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยว
อืม สามเที่ยวเลยครับ
สามเที่ยว
ปกติเนี่ยประมาณกี่เที่ยวปกติเลยที่ลุงทำอยู่
สองปีสองเที่ยวมันชัวร์แน่
ปีละสองเที่ยว
สองเที่ยวชัวร์
แต่พี่แล้วรู้สึกมันจะไหล
ปีนี้มันออกสามเที่ยวไง
มันไหลใช่ไหม
มันก็ช้า
เห็นหลายๆโซนว่ามันไหลออกมา
มันช้า พอสามเที่ยวมันก็จะยืดเวลาพอยืดเวลายืดเวลาทีนี้มันจะมาตรงกับปีเลยเป๊ะ
อืม <laughs> อ๋อมันจะไล่ไปเรื่อยมันจะวน
ใช่ เมื่อก่อนมันก็ออกก่อนออกก่อนออกก่อนพอ
พอดีพอดีใช่ไหม แล้วพอพอสามมันก็จะวนมาอีก
โป๊ะ
<laughs>
มันจะมาโดนเลยมันจะโดนแจ็คพอตอยู่ปีอ่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าเราทำสองรอบได้ออกนอกฤดูได้ก็ถือว่าโอเค ถ้าไม่เลื่อนไม่เอื้อนไปนะ
ใช่
ก็ถือว่าสามสิบสี่สิบบาทยังได้อยู่ มันเคยไปแปดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบ
ใช่
มันแล้วแต่ปีเนาะ
อืม
ถ้าปีอย่างปีที่ว่าเขตทางเหนือที่เขาไม่ได้ผลผลิตกันเลยในทางเราทางบ้านเราแพง
ใช่
แต่เราก็ไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วปัญหาในการปลูกมะม่วง เรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับลุงมีอะไรบ้างที่น่าน่าเป็นห่วง
แต่ถ้าเรารู้แล้วไม่ไม่น่าเป็นห่วง
อ่ะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่อ่า
ถ้ามือใหม่ น่าเป็นห่วงแต่ถ้าคนเก่าแล้ว
อ่า
ที่น่ากลัวก็คือใช้ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา
อืมอืมครับผม
ไม่ถูกจุด แค่นั้นเอง ถ้ารู้แล้วน่ะ มะม่วงเขียวเสวยเขาว่าติดยาก ไม่ใช่ยาก ง่ายกว่าน้ำดอกไม้ด้วยถ้าลงติดแล้วมันไม่ร่วงน้ำดอกไม้ยังมีร่วง
อืม อืม
และเขียวเสวยไม่ต้องห่อน้ำดอกไม้ต้องห่อ
อืมใช่ครับผม
รายจ่ายมันเยอะ ถ้าผลิตกันแล้วเนี่ยมันสู้เขียวไม่ได้
อืม
แต่ทีนี้เราจำเป็นต้องทำสองอย่าง บางคนมาหาเขียวเอ้า
อ่าใช่ใช่ใช่
น้ำดอกไม้ทำไมไม่มี
ก็คือมีให้เขาเลือกเราก็มีขายได้หลายหลายอย่างขึ้น
อ่า ใช่ บางคนเขารถคันเดียวบางทีเขาต้องมาเอาสองอย่างเนี้ย
เผื่อปีนี้ อ่าเผื่อปีนี้เอ่อน้ำแพงอะไรพวกนี้ให้สลับกัน
อืม ส่วนมากเราจะไม่ขายส่ง คนกลาง เราจะส่งแม่ค้าเลยแม่ค้ามาถึงปุ๊บ แม่ค้าคันรถเนี่ยส่วนมากเขาจะต้องเอาสองอย่าง เขียวเสวยกับน้ำดอกไม้ แต่ถ้า มีมือ มือกลาง คนกลางเนี่ย เขาจะเอาเป็นคันรถไปเลยแล้วเขาเก็บลุยเลย
อืม
เขาไปเอาที่อื่นแล้วก็เอาไปผสมกัน อันนี้ของเราไม่ แม่ค้ามาเอาอะไรเรามีให้ไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นที่ส่วนเนี่ยเขาถึงได้บอกว่า ของเราขายแพงใช่เราขายแพงกว่าเราเอาคุณภาพ
คือ ขายเอาคุณภาพขายคือแม่ค้าไปต่อได้สบาย
ใช่ มะม่วงเราเขียวเสวยเนี่ยถ้าไม่มีสุกปากตะกร้อเราจะไม่เก็บเลย
อืม เดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูช่วงที่มันออกดอกเนาะเพราะเมื่อกี้เราไปดูการล่าสารมาแล้วไปดูในอีกคลิปหนึ่งได้เนาะ
อ่า ใช่
คลิปนี้ก็เป็นคำแนะนำในการดูแลมะม่วงเนาะ
อ่า
ทั่วไปแล้วจะมีแมลงอะไรบ้างที่มารบกวนมะม่วงเนี่ยครับโรคแมลงเนี่ย
โรคแมลงก็เนี่ยช่วงใบเนี่ยแมงแมงแมงกีนูน
ภาษา อ๋อพวกแมงปีกแข็ง
ใช่
อ่าแมงจีนูน
นั่นนะ
แมงจีนูนแมงปีกแข็งพวกเต่า
อ่าและเพี้ยไฟ
เพี้ยไฟเออเพี้ยไฟใช่เพี้ยไฟนี่สำคัญเลย
เพี้ยไฟ แมงกีนูนแค่นั้นเนี่ย
อืมแล้วก็มันจะมีแมงอย่างนึงที่เขาเรียกแมงตัดใบอ่ะแมงที่มันทำให้ใบขาด
ก็แมงกีนูนก็กัดใบขาดคือใบรุ่น
ใช่ไหมตระกูลนี้ใช่ไหม
ใช่ ตระกูลเดียวกัน
แล้วพอมันแตกใบแต่ละมาเนี่ยเราจะป้องกันยังไงครับผมฉีด ต้องฉีดสารป้องกันไหม
นี่ยังไม่เคยฉีดเลยเราก็ดูถ้ามันไม่มีอาการเราก็ไม่ฉีด
อืม เอาดูอาการ
อาการอ่า
สังเกตเอา ต้องต้องหมั่นสำรวจแปลงเนาะ
ใช่เราดูก็เห็นเราเดินผ่านถ้าคน สันทัดแล้วเนี่ยมันจะรู้เลยว่ามีแมลงไม่มี
อืม เนี่ยอันนี้ต้นนี้
จะมีเพี้ยไฟแล้วมีลายแดงไหม
สี่สิบปี เพี้ยไฟลายแดง
อ่า
แล้วก็มีอะไรนะเดี๋ยวเพี้ยจักจั่น
เพี้ยจักจั่นมันจะมาช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาแค่นั้นต่อจากนั้นไม่มี
ไอ้จันนี่ก็อีกตัวหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตเสียหายเหมือนกันเนาะ
ก็ไอ้ไอ้แมลงปีกแข็งเหมือนกันใช้ยาตัวเดียวกัน
อืม ก็คือต้องหมั่นสำรวจแปลง
อ่า
ถ้ามีพบเริ่มมีระบาดก็คือต้องฉีดป้องกัน
ต้องฉีด
ก็วันนี้ก็ได้มาขอเทคนิคความเออเรื่องเรื่องเรื่องโรคนะครับเรื่องโรค โรคที่เจอ
ส่วนมาก มันจะไม่มีอะถ้าเรากันไว้แล้วอ่ะ
อืมฉีดป้องกันเลย
แอนแทรคโนสอ่ะ
โดยทั่วไปลุงใช้สารตัวไหนในการฉีดป้องกันเชื้อรา สารชื่อสามัญมันอะ โปโคลาด
โปกราช
อ่ายาสามัญประจำสวนมะม่วง
ยืนเลย
<laughs> ยาสามัญประจำสวนมะม่วง อ่าใช้น้ำแบบน้ำครีมหรือน้ำมาเอ่อน้ำใส
ผมใช้น้ำมัน
น้ำมันก็ได้เนาะ บางส่วนผมต้องใช้น้ำน้ำครีม
น้ำครีมมัน บางคนก็ชอบ
ใช่
ฉีดผ่าดอกเขาบอกว่าน้ำมันฉีดไม่ได้แต่อย่าไปเชื่อใคร
อืมเอาลุงใช้เป็นตัวโปโคลาดเป็นน้ำมัน
ที่เคยซื้ออยู่ตลอดก็คือน้ำมันอย่างเดียว
ครับผม ฉีดได้
ฉีดได้
อัตราการใช้นะครับต่อถังสองร้อยลิตรนะครับที่ลุงใช้อยู่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเนาะครับผมวันนี้เราก็ต้องขอบคุณนะครับลุงลือนะครับที่ให้เรามาเยี่ยมชมสวนมะม่วง
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อายุ กว่าสามสิบปีเนาะ ที่ลุงทำมาก็มี ทำเกษตรหลากหลายอย่างแล้วก็เคยประกวดได้อันดับสองของประเทศไทยด้วย ก็วันนี้ก็ถือโอกาสเป็นโอกาสที่ดีที่ลุงให้เราเข้ามาเยี่ยมชมสวน ก็ได้มาแลกเปลี่ยนมาขอความรู้ลุงเนาะ ลุงบอกว่าเดี๋ยวที่เราไปดูล่าสารอนาคตอีกประมาณสัก สองเดือน
อีกหกสิบวัน
อ่ามาดูว่ามันจะติดดอกออกผลมาเป็นแบบไหน
ขนาดไหน อ่า
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับลุงลือเนาะจะให้ลุงฝากนะครับให้กำลังใจ อ่าชาวสวนมะม่วงหน่อย อยากให้ลุงฝากหน่อยครับผม
ชาวสวนมะม่วงน่ะ บางคนจะเพิ่งไปท้อ ท้อได้แต่อย่าไปถอย เพราะอะไรที่เราทำไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเรายังไม่ออกไปดูเขาคนอื่นเขา
ครับผม
ไปดูเขาแล้วอ่ะ ไม่ใช่ดูสองเจ้า สามเจ้าบอกเขาบอกว่าดี เราก็ว่าดี แต่ไม่ใช่ เราต้องดูหลากหลาย ว่าอันไหนดี
อืม
อันไหนไม่ดี แล้วเราเก็บข้อมูลส่วนดีเอามารวมกัน
อื
เอามาอยู่ที่เรานั่นถึงจะประสบความสำเร็จ
ม ครับผม อืม ครับผม ครับ ก็เป็นคำแนะนำดีๆจากลุงลือนะครับผม ก็ต้องวันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงลือมากๆครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ